วางกล้องก่อนครับผมทุกคน ก๋วยเตี๋ยวเนื้อผม โอ้ หอมมาก ผมไม่ได้ปรุงเครื่องเองครับผมทุกคน <coughs> ไม่เผื่อว่าผมไม่ได้ใส่พริกมาจากนู่นนะผมทุกคนถ้าใส่พริกมาจากนู่นผมว่าจะอร่อยมากเลย พ่อชอบชอบใส่พริกมา โหลมแรงมาก โอ้เขาไม่ได้ให้พริกเผามาหรือเปล่าเนี่ยให้มานิดนึง เสียดายมากผมทุกคน ไม่ได้ใส่พริกมาเลย ราดน้ำ อืม อืมให้มันดู โคเลยโคลี ผัก โอ้โหลูกโดด นี่ทุกคนดูครับผม ก๋วยเตี๋ยวครับผมทุกคนวันนี้ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นแต่ผมไม่ได้เขียนว่าเนื้อตุ๋นทุกคนแต่ก็มีเนื้อตุ๋นมาให้ด้วยครับผมทุกคนผมบอก เขียนไปบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เส้นหมี่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อผมทุกคน ว้าวทุกคนดู บึ้มบึ้มครับผมทุกคน กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักกันทุกๆคนก็ด้วยผมทนได้ยินไมค์ผมไหมครับผมทุกคนผมกลัวทุกคนไม่ได้ยิน ผมรู้สึกว่าเหมือนไมค์ผมมันเสียงมันไม่ค่อยเข้าครับผมทุกคน เนี่ยฮัลโหลครับผม อยากให้เสียงเข้าเยอะๆทุกคนจะได้ยินเสียง เวลากินข้าวอะไรๆครับผมทุกคน กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกคนอีกรอบหนึ่งก็ด้วยผมทุกคน มากินก๋วยเตี๋ยวกันครับผมทุกคน ก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆอืม นี่ทุกคนดูเส้นก่อนโหดู อืม ลูกโดด อืม อืม นี่ลูกโดดครับผม ลูกโดดเผาอย่างเงี้ยอร่อยมากเลยทุกคน เผ็ดแน่ทุกคนเนี่ย เพราะว่าผมไม่ได้ใส่พริกมา ไม่ได้ปรุงเครื่องเอง ทุกคนดู มาละ อืม ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินเสียงไหมครับผมทุน อร่อยอร่อยครับผมทุน ก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับผม อือหือ ทุกคนดูมะละมะละเขาสุดยอดเลย มะละอร่อยครับผมต้นต้องกินกับก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแซ่บบอกเลย ต้องมีมะละก๋วยเตี๋ยว อืมทุกคนดูมะละ มะละบึ้มบึ้มครับผมทุกคน อืม อืม ผมมีแค่หมูนิดนึง แค่หมูเหลืออยู่ แค่หมูแข็งแข็ง <laughs> แค่หมูแข็งมากทุน แข็งอร่อย อื้อหือ อื้อหือ สุดยอดครับผมทุน แคบหมู ดู อื้อหือ อื้อหือ ลูกโดดพริก อืม แคบหมูครับผม อยากให้ทุนได้ยินเสียง กรอบมาก มันแข็งมากทุกคน แต่แข็งกินได้ครับผม แข็งกรอบอร่อยครับผม อืม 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 ยุ่ง อืม อืม ทุนดูมาละ อืม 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 มะระเน้นๆครับผมทุกคน ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยบอกเลยต้องมะระ ต้องมีมะระครับผม อืม อืม ดูเนื้อผมทุกคน อืม เนื้อเขาไม่คาวร้านนี้ อืม ผมจะกรอกน้ำแช่ตู้เย็นเอาไว้ครับผมทุกคน อร่อยเลยผมทุกคน โอ้ อืม อืมดูดูลูกชิ้นเนื้อผม อืม อืม สวัสดีครับผม แคบหมูครับผมต้น อือหือ อืมดูเนื้อครับ นุ่มๆเลยครับผม อืม อร่อย ทักทายสวัสดีครับผม กินข้าวเที่ยงเยอะๆด้วยครับผม อือหือ ลูกชิ้นเนื้อผมโดน อืม ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว ข้าเอาก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำแต่ข้าใส่น้ำเป็นเหมือนแห้งอ่ะ เออ ช่างเท่ครับผมทุน แต่ทำไมวันนั้นข้ากินอร่อยมากเลย ก้นหม้อแน่เลย อืม วันนั้นผมไปซื้อตอนเย็นครับผมทุนไปกินกับพี่น้องตอนเย็น อร่อยมากทุนหรือว่า เข้าเครื่องมากหรือว่าก้นหม้อผมทุนมันนัวมากครับผมทุน ก็ร้านเดียวกันนี่แหละที่ผมซื้อตอนนี้ก็อร่อยครับผมทุนแต่ วันนั้นตอนเย็นแบบว่านัวมากๆผมน่าจะสั่งเป็นแห้งทุนมันคลุกคลิกอะ ลงตัวมาก ทักทายทักทายสวัสดีครับ ก๋วยเตี๋ยวผม แต่ได้โอเคผมอร่อย เนื้อเขาไม่คาวไม่มีกลิ่น สวัสดีทักทายคนที่เข้ามาใหม่กันด้วยครับผมทุกคน ผมชอบไว้ ลูกชิ้นกับเนื้อกินตอนสุดท้ายนี่ครับผมทุนอร่อย อิ่มอีกมื้อหนึ่งครับผม บรรยากาศดีมากเลยทุกคน ตอนเช้าอาบน้ำมา เย็นสบายทุกคนไม่ค่อยมีแดดผมทุกคนก็จะเข้าสู่หน้าหนาวกันแล้วผมทุกคน ดูแลสุขภาพร่างกายก็ด้วยผมทนเพราะว่าอากาศเปลี่ยน ที่เป็นไข้หวัดเป็นภูมิแพ้ได้ครับผมทนน้ำมูกอะไรเงี้ยมีสิทธิ์เป็นได้ครับผมทนดูแลรักษา สุขภาพร่างกายก็ด้วยผมทนวันนี้ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดติดตามผมมากๆครับผมทนขอบคุณจากใจครับผมทุกคน อืมขอโทษผมทุกคน ไม่ว่าทุกคนจะอยู่ที่ไหนที่ใดที่รับชมคลิปของผมขอขอบคุณมากๆครับผมทุกคนขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนกินข้าวเที่ยงกันเยอะๆด้วยผมทุกคน ใหญ่มีแรงครับผมทุกคนทำงาน โอเคผมทุกคนบ๊ายบายสวัสดีรอบหนึ่งครับสวัสดีครับ โอ้ <laughs> ใบโหระ